ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่วัดแหลมจองถนนอำเภอเขาชัยสนนะครับ เป็นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พุทธบริษัท นะครับอุบาสกอุบาสิกานะครับ เข้ามา ที่ความศรัทธาของเราชาวพุทธนะครับ แล้วก็กับผมเองก็ พระอาจารย์ นะครับ สุรพลนะครับที่ตธรรมโมนะครับ ก็มาจากเช้าเมื่อวานนี่ก็มาเห็นภาพ บรรยากาศนะครับ ที่ วัดแหลมจองถนนนะครับตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงนะครับ เนี่ยแล้วก็คือบรรยากาศนะครับความชื่นมื่นนะครับความสามัคคีของพ่อแม่พี่น้อง ชาวใต้นะครับ กฐินนี่ก็มีประวัติในสมัยพุทธกาล ประวัติของพระกฐินก็คือเมื่อสมัยก่อนในพุทธกาลนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นประวัติของประเทศใดประเทศหนึ่ง เป็นมันคำบัญญัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้บัญญัติเป็นพระกฐินเพราะสาเหตุมันมีเหตุการณ์แต่ก่อนนะครับ ว่าในสมัยนั้นก็จะมีพระ อัครสาวกประมาณ30 กว่ารูปเนี่ย จะเดินทางเข้ามาเข้าเฝ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่สุดท้ายก็มาไม่ถึง เพราะเกิดเหตุการณ์นะครับฝนตกนะครับทางเดินไปทางที่จะเข้าเฝ้าก็อยู่ระยะไกล ก็มาถึงเมืองสาเกตก็ได้จำพรรษาจนครบ3 เดือนนะครับ แล้วก็ได้เดินทางไปกราบ ไปบังคมทูลถวายเรื่องราวต่างๆให้กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้รับรู้ พอองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้รับรู้ในความยากลำบากก็เลยอนุมัตินะครับ ว่าให้เป็นช่วงที่เข้าพรรษาแล้วก็ให้ทำพระกฐิน ผ้าพระกฐินก็จะมีความหมายเพราะเป็นเหมือนกับ ในภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตก็จะเป็น แปลให้เข้าใจง่ายๆคือเป็น กฐินนี่ก็คือสะดึงนะครับสะดึงที่จะเอามาขึงผ้าจริง เพราะในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระภิกษุที่เข้ามาบรรพชาในอยู่ในพรรษา ก็ไม่สามารถที่จะ คือผ้าพระกฐินเนี่ยคือพระภิกษุบางคนก็ยากจนนะครับพวกจัณฑาลก็ไม่ค่อยมีผ้าก็เลยให้ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องและองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ นะครับ เป็นผู้ให้จัณฑาลเนี่ยสามารถที่จะบวชได้เพราะในอินเดียเองก็จะมีวรรณะอยู่มันจะมีวรรณะแพศย์ การแบ่งวรรณะบุษกะคือวรรณะ จัณฑาลและวรรณะกษัตริย์วรรณะแพศย์วรรณะกษัตริย์ก็จะเป็นการปกครองบ้านเมืองนะครับวรรณะแพศย์ก็จะเป็นการ ทำเรื่องเกี่ยวกับ วรรณะพราหมณ์ก็จะทำงานเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมศาสนพิธีส่วนวรรณะแพศย์ก็จะเป็นพวกพ่อค้าหรือพาณิชย์นะครับเป็นการค้าส่วนพวกจัณฑาลนั้นก็จะรับจ้างแบกหามเป็นกรรมกร นั่นก็คือประวัติความเป็นมาของผ้าพระกฐิน แล้วก็ผ้าพระกฐินก็คือไม้คือเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่เป็นสะดึงนะครับสำหรับขึงผ้า ในยามที่พระภิกษุไม่มีผ้าที่จะมาจำพรรษาในสมัยหน้าก็ไม่สามารถที่จะ คือขาดผ้านะครับ ก็เลยอนุมัติให้ชาวบ้านอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยร่วมมือนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับศรัทธาก็ถวาย บางอาชีพบางสาขาก็ ต้องการที่จะเสนอทำผ้าพระกฐินเพราะว่าในสมัยก็เลยกลายมาเป็นประเพณีและวัฒนธรรมในสมัยปัจจุบัน เพราะผ้าพระกฐินเนี่ยไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยในการจัดงานกฐินเนี่ยแม้แต่ประเทศ ลาวนะครับพม่า หรือเวียงจันทร์หรือจะเป็น มอญนะครับ หรือจะเป็นเวียดนาม เขมรเนี่ยก็คือศาสนาพุทธนะครับ แต่พอเอาเข้าไปแล้ว อย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีศาสนาพุทธในบรรพบุรุษเราก็นำเข้ามา เสร็จแล้วก็เอามาสังคายนาหรือผสมกับพิธีกรรม จนกลายมาเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของคนไทยเรา เนี่ยนะครับ เป็นที่น่ายินดีนะครับภูมิใจแล้วก็นี่เป็นชาวบ้านแหลมจองถนนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจารย์พลมาบรรยาย เนี่ยครับ อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงก็ เป็นวันที่ 16 เดือนตุลานะครับ ปีพ.ศ. 2568 สาธุสาธุ เป็นคนนับได้นะครับ ผมมองดูแล้วเนี่ยไม่ เกือบหมื่นนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการนับกันทีเป็นลายลักษณ์อักษรเดี๋ยวรอ พระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์นิพนธ์ศิลปัญโยก็จะลงมาทำพิธีการนะครับ เป็นการกฐิน มีมาตั้งแต่ตอนสมัยพุทธกาลนะครับ ผ่านมา 2,568 ปีก็ยังมีอยู่นะครับกฐินนั้นไม่ได้เป็นประเพณีของชาวไทย เป็นประเพณีของพุทธกาล พูดกันตามความเป็นจริง นะครับ นี่ก็เป็นความน่ารักนะครับ ของความพ่อแม่พี่น้องชาวพัทลุง